อยากเปลี่ยนชื่อเพจใหม่ทำยังไง ไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นก็มาที่เพจหลักของเราก่อนนะคะ แล้วก็เลื่อนหาเพจที่เราต้องการเปลี่ยนชื่อ กดจุดสามจุดด้านบนนี้นะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เลือกการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่ง การตั้งค่าเพจ แล้วกดที่ชื่อนะคะ เราอยากเปลี่ยนชื่ออะไรเราก็เปลี่ยนได้เลยค่ะ อันนี้แม่นะก็จะเปลี่ยนว่าอะไรดี สถานี คนสวยละกันค่ะ อันนี้แม่นัทก็จะเอาไว้ เป็นเพจสำหรับโพสต์ เป็นในหน้าของ Shopee กับ Lazada นะคะ จะลองทำดู ก็ป้อนรหัสผ่าน Facebook ของเราเลยนะคะ อันนี้เขาใช้เวลาตรวจสอบ สาม วันนะคะ หลังอนุมัติแล้วนี่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนชื่ออีกใน หกสิบ วันนะคะ เมื่อใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงได้เลยค่ะ จากนั้นไปที่ช่องหลักและกดตรงกระดิ่งที่แจ้งเตือนนะคะ จะเห็นว่าเพจเราได้รับอนุมัติแล้วเมื่อ ห้า นาทีที่แล้วนะคะ รอไม่ถึง สาม วันนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ